สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะมาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ครับ เอามานี่ครับพี่น้องเนาะสายด่วนจาก อาจารย์สายบุญวัดป่าเช่นเคยครับผมเลขมีที่มาครับ วันนี้เพิ่นว่า อ่าแยกบนแยกล่างครับพี่น้องเนาะ วิ่งบนตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวพร้อมประกบคู่ให้พร้อมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์สายบุญและก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับผมที่ให้เลข วิ่งมีที่มาครับผมครับ ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผมครับมื้อนี้ขอขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เก่ามาเชียร์นำเชียร์โชคดีครับพี่น้องเนาะได้สามตัวสองตัวตรงๆเด้อครับผม เอาไปรับชมรับฟังตัวเลขวิ่งมีที่มากับอาจารย์กันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับอาจารย์เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ ตอนนี้อยู่ไสครับผมอาจารย์นี่
ครับวันนี้ผม อยู่บ้านครับผม
อ๋อครับ อยู่บ้านเนาะอาจารย์ครับ
เพราะว่าไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ปูกระเบื้องกับปูแล้วล่ะครับ
อืมครับผม
เออเดี๋ยวหาสิต้องดูกันให้ครับนะครับเนาะ
ครับ
เรื่องที่แรกก็ครับเดี๋ยวไปจับทั้งใจนะครับเนาะตอนนี้
กระเบื้องกะ ครับผม
ครับครับ
ครับเดี๋ยวส่งรูปมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำเด้ออาจารย์ครับผม ครับ
เป็นความบุญความสางนั่นนะครับเนาะ
ครับผม
แล้วได้คือที่ผมเอ่อนั่นผมเอาใส่ใต้ฐานเพิ่นไว้แล้วนะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่นทำบุญเนาะเพิ่นเฮ็ดความสางนั่นครับ
ครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับผมอาจารย์ก็ได้เลขมีที่มาครับผม มา
ครับ
สู่พี่น้องพี่ครับ
ลองเบิ่งนะครับเนาะ
ครับผม เป็น
เลขมีที่มานะครับวิ่งบนตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวครับ
ครับผม
วันนี้เด็กบ่ได้ชนกันเลยครับล่างกับบนได้คนละโตนะครับ
ครับ ได้คนละตัว
บนนะครับบนตัวเดียวหลักสิบนะครับ
ครับ
เน้นหลักสิบศูนย์ครับ
เป็นเลขหลักสิบพร้อมครับพี่น้องเนาะ
ครับ
บน ศูนย์ครับผม
บนตัวเดียวครับผม
ครับ
ครับคู่กับศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่ครับ
หก
ศูนย์หก
ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ด
ครับสามตัวนะครับผม
ครับผม
บ่เด่นนะครับเด้อเพราะว่าเลขนี้อยู่แค่นี้นึงนะครับเนาะ
ครับศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดครับผม
ครับครับตรงตรงรถครับ
เน้นตรงครับผมหลักสิบ
ครับครับ
ศูนย์ ล่างแล้วครับผมมัน
อ่าล่างตัวเดียวนะครับเนาะ
ครับ
หลักหน่วยล่างเป็นล่างเป็นหลักหน่วยนะครับ
ครับผม
สามหลักหน่วยครับ
สามหลักหน่วยเด้อครับพี่น้อง
ครับ
สามหลักหน่วย
จับชุดอะเก้าสามครับ
เก้าสาม
หกสาม
หกสาม
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสามครับผม
ครับ
สามคู่ครับ นี่ก็เน้นตรงขึ้นกันครับพี่น้อง
กลับไปเน้นเน้นเน้นนะครับแบบนี้นะครับเนาะก็ขันอยาก เอฟ ซี กันเพิ่นอยากอยากกลับนำก็กลับได้นะครับเด้อ
ครับผม
เพราะว่าเลขเพิ่นก็มันก็มันมาได้ทุกหลักเนาะเพิ่นเพิ่นหมุนอยู่เพิ่นเฮาก็มาเฮ็ดอยู่พี่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
มันอาจจะสลับกันหลักสิบหลักหน่วยก็ได้ครับผม
ครับ กลับไว้นำกันไว้นำครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเน้นกันตรงไว้ก่อนครับ
เพิ่นก็เน้นมาตามนี้แหละครับ
ครับ
อ่าหลักหน่วยหลักสิบ
ครับ โอ้ งวดนี้ขอให้มาเด้อครับผม สามหรือว่าศูนย์ครับ
ครับ นี่ก็วิ่งตัวเดียวเลยครับผู้มักวิ่งก็จับว่าจะบึ้งไปก่อนก็ได้นะครับเนาะ
ครับ สายวิ่งที่ครับผม
คันมีผู้มักก็ถูกใจครับว่าเออเลขก็ตรงถูกใจก็
ครับ
ได้ครับผมเพราะว่าเลขมันก็มีเข้ามีหลุดครับ
ครับผม นี่นะครับพี่น้อง วิ่งบนตัวเดียวล่างตัวเดียวครับ
ครับ
ลองเบิ่งเอาในงวดนี้ก็ขอให้ได้เฮได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เกาะติดบ่ว่าจะเป็นเลขปู่คู่บาครับผมเลขคำนวณอาจารย์ แล้วก็เลขวิ่งมีที่มาครับผม ขอให้มาเด้อครับผม ครับยังหน่อยก็ร่วมสร้างร่วมทำบุญไปในตัวพร้อมครับผมครับ คนละเล็กคนละหน่อยครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีครับ
เอ่อยังเหลืออีกทางใต้ล่ะครับเป็นเป็นปูนเพิ่นนั่นล่ะปูนทางใต้เหลือปูนฉาบครับผม
ครับผม
ว่าก็มีไอ้ผู้เพิ่นใจบุญเพิ่นก็ทักมาเป็นเจ้าภาพอ่ากระเบื้องนะครับ
ครับ
เบื้องกับค่าแรงสร้างครับผมตอนนี้ก็ปูแล้วล่ะครับผมก็ไปเบิ่งมาเมื่อวานนี่ก็ถือว่าแล้วเหลือแต่ฉาบทางใต้ล่ะครับ
ครับผมครับขออนุโมทนานำเด้อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ก็ได้เด้อครับผมกับเบอร์โทรก็ตามเบอร์โทรเนี่ยครับผมครับ อาจารย์ก็ติดเบอร์โทรไว้แน่ก็ดีครับผม
ผมขอโทษนะครับเนาะ
ครับผม
ทำบุญร่วมสร้างนำนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ยังขาดเหลือปูนฉาบนะครับเด้อ
ครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
สี่หนึ่งสองหกครับ
สี่หนึ่งสองหกครับผม ครับ ติดต่ออาจารย์โดยตรงเลยครับผม ครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์เขามาเชียร์นะครับว่าผู้เพิ่นเป็นสะพานบุญ
ครับ
เออเริ่มสร้างพุ่นนะครับแต่เฮ็ดของน้ำเฮ็ดหยังนำกันก็ถือว่า หลายอยู่ครับได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ใจบุญสุนทานเพิ่นก็มี มีทางซอยนำสร้างมาหลายอยู่ครับเนาะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ เอาจังได้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันพร้อมเด้อครับผม ครับ เข้ามาเชียร์ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผมบัดนี้ ขอบคุณอาจารย์ที่มีแนวทางดีๆมาแบ่งปันสู่พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณหลายๆครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขมีที่มาครับพี่น้องเนาะครับงวดนี้เพิ่น ได้มา บนตัวเดียวแล้วครับผม ยืนหลักสิบไว้ครับพี่น้องศูนย์ครับศูนย์หลักสิบ สำหรับประกบคู่ก็จะมีศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เน้นตรงครับพี่น้องเนาะกลับเบาๆครับ เพิ่นมักทุกตัวได้ครับผมศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดบนอย่างเดียว สำหรับเลขล่างครับผม สามหลักหน่วยตัวเดียวครับผม เก้าสามหกสามเจ็ดสามครับพี่น้องเนาะกลับเบาๆก็ว่าได้ครับผม เน้นหลักหน่วยสามครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขมีที่มาอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม สิบหกพฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง วิ่งบน ศูนย์หลักสิบเด้อครับพี่น้อง วิ่งบนศูนย์หลักสิบ สองตัวบน ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดครับผม ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ครับ แล้วก็เลขล่างครับผมวิ่งล่างสาม หลักหน่วยครับผม สามหลักหน่วย สองตัวล่างเก้าสามหกสาม เจ็ดสามครับ ถ้าพี่น้องว่าน่าจะเป็นหลักสิบครับผมก็กลับก็ได้ครับพี่น้องเนาะสามเก้าสามหกสามเจ็ดก็ว่ากันไปครับผม ครับหรือว่าศูนย์ว่าเป็นหลักหน่วยบ่ครับผมก็จะเป็นสี่ศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ครับ นี่แหละครับพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับผม เลขวิ่งมีที่มาครับผม ครับอาจารย์นำมาฝาก ครับก็ขอขอบพระคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีครับผมและอาจารย์ครับพี่น้องเนาะ เอาถ่ายคลิปนี้ครับผม เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องครับมื้อแลงนี้ครับผมสิบหกพฤษภาคมหกสิบเจ็ดถูกหวยและเงินไปนำกันครับผม สวัสดีครับ